สาขาแรก เซเว่นแตกมื้อนี้ เต็มเลยคน สบายดีและสวัสดีทุกคน ตอนนี้บ่าวแมนไซกำลังอยู่ที่สวนเจ้าฟ้างุ่มเนาะ อยู่เส้นทางอาเซียนทุกคน ทางเส้นลงไปสนามบินวัดไตเนาะ ตอนนี้บ่าวแมนไซก็สิพาทุกคนไปเบิ่งเซเว่นเนาะที่ว่าทำการเปิดมื้อนี้เนาะทุกคนเป็นมื้อแรก และบ่าวแมนไซก็สิพาทุกคนไปเบิ่งไปรีวิวเบิ่งเนาะว่าเซเว่นอยู่ในลาวสาขาทำอิฐสิเป็นจั่งใดเนาะสิคือกันบ่กับอยู่ทางฝั่งไทยทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะเราสิออกจากสวนเจ้าฟ้างุ่มนี่เนาะทุกคน ซึ่งว่าห่างจากนี่ประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นเนาะทุกคนบ่ไกลจากนี่ทุกคน เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งเนาะบ่าวแมนไซสิพาทุกคนไปเบิ่งเซเว่นสาขาทำอิฐเนาะไปเบิ่งหลายๆอย่างเนาะสิคือสิคือกันบ่กับอยู่ทางฝั่งไทยเนาะสำหรับเซเว่นสาขาทำอิฐเนาะอยู่ในลาวทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นี่บรรยากาศเปิดเนาะคนเต็มเลย เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะเขาเจ้ามีแจกฟรีเนาะมีของกินฟรีที่บอกเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคน ว่าข้างในสิมีหยังแหน่เนาะป้ามันนี่คนหลายขนาด เป็นมื้อแรกเนาะในการเปิดสาขามันนี่ทุกคนอ่าคือคืนคือคืนเนาะทุกคนบรรยากาศ เดี๋ยวพาทุกคนโซพาทุกคนมาเบิ่งโซนทางนอกกันเนาะนี่เนาะพิธีเปิดเซเว่นอีเลฟเว่นที่เจ็ดกันยาคนเนาะเต็มเลยโซนนี้ก็ฟรีเนาะทุกคนกินฟรีเดี๋ยวมาซุซิมฟรีก่อนซิมฟรีก่อน ฟรี กินของฟรีกะ มากินของฟรีทุกคน
ชาเย็น
เอายัง
เต้เฮาก็ได้
เออน้ำตาลเรา
ขอลาเต้
ลาเต้เนาะ ชาเย็นหมดเด้อ ลาเต้ก็ได้ โดยซิมฟรี
ยังก็ได้ว่าแต่มันฟรีเนาะ
เอาเอานี่บอก
อันนี้ก็
รสแอปเปิ้ลเป็นโยเกิร์ต เพลงกำลังดัง
ซ้ำซีซิมมานี่ แต่ของฟรี สาขาสาขาทำบิดในลาวเนาะ ปลาทุกคน จ้ะ เซเว่นสบายดีขนาด อ๋อคนเต็มเลยคือคืนขนาด เซเว่นมือทำอีก ป้ามันนี่คนร้ายขนาด เซเว่นแทบแตกเลยดิ โอ้ เบิ่ง
ให้เฮารอ ให้เฮารอหน่อย
ฟรีป่ะนี่
บ่จ่ายเงินเลยเนาะ
<laughs> โอ้ เบิ่งสินค้าทุกคน สินค้าเนาะมาเบิ่งสินค้าว่าราคาสิคือกันบ่กับอยู่ฝั่งไทยเนาะ เนาะ ว้าว เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำเนาะราคาน้ำมาเบิ่ง สิเท่ากันบ่กับมินิมาร์ททั่วไปเนาะ เออเบียร์ แปดสิบเก้าพัน ปองสิบห้าพันปองยาวปองสิบห้า โอ้คนร้ายขนาด เนาะ ก็สิคล้ายๆกันกับอยู่ไทยทุกคนคล้ายๆกันเนาะก็สิมีบอล บอลตักน้ำบอลใส่น้ำ คนเต็มเลยเนาะมื้อแรกทุกคน มื้อแรกก็ถือว่าการตอบรับดีขนาดเนาะสำหรับการเปิดเซเว่นทางฝั่งลาว เพราะว่าคือเราเห็นแหละทุกคนบ่ว่าบ่ว่าหยังเนาะที่ว่าเป็นแบรนด์ของไทยเนาะคนลาวจะให้การยอมรับแล้วก็นิยมหลาย คือนี่ก็ถือว่าเซเว่นนี่น่าจะมาล้มมินิมาร์ทหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตหลายๆบ่อนเลยเนาะ เพราะว่า เพราะว่าเซเว่นก็เป็นที่รู้จักเนาะ แล้วก็คุ้นหูดีของคนลาวเนาะ การเบิ่งโทรทัศน์การเบิ่งละครเนาะ ขนาดเพียงแต่เห็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อนใดที่ว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนี่คนลาวที่ว่าบ่รู้เนาะก็ต้องเอิ้นว่าเซเว่น นี่เนาะทุกคนบรรยากาศข้างในแล้วคนหลายขนาด คนรอคิวซื้อก็เต็มเลย ราคาสินค้าก็ก็คือกันเนาะ แล้วก็ระเบียบทุกอย่างเนาะก็ถือว่ายึดระเบียบตามกฎหมายลาวเบิดเนาะสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็ถือว่า ถือว่าขายได้เนาะ ถือว่าบ่ได้ห้ามเนาะ ถือว่าเปิดเนาะบ่มีเวลาบ่มีเวลาปิดเนาะบ่ขายแต่ยามปิดร้านเท่านั้นเนาะทุกคน แต่ว่าสำหรับเซเว่นฝั่งไทยเพิ่นก็สิมีโมงมีชั่วโมงการขายแอลกอฮอล์เนาะเนาะบ่แม่นไชก็สิไปหาไปหาอันนั้นเนาะ อันที่บ่าวแม่นไชอยากได้เนาะ แต่ว่าน่าจะบ่ไหวเนาะ น่าจะรอคิวหลายเติบถ้าว่าสิซื้อเครื่องเนาะ ขนมนี่ราคาสิบแปดพันเล่เนาะ สาหร่ายราคาสิบสี่พันกีบเนาะ เอ็มร้อยขวดเจ็ดพันห้า ถูกกว่าร้านทั่วไปห้าร้อยเนาะ
แก้วหนึ่งก็พอแล้ว
เนาะการจัดเรียงสินค้าก็สิคล้ายคือกัน กับเซเว่นฝั่งไทยเลยเนาะ ถือว่ามาตรฐานเดียวกันกับฝั่งไทยเลยสำหรับเซเว่นเนาะ
มันยังบ่แข็ง
บรรยากาศเซเว่นสาขาแรก เซเว่นแตกมื้อนี้ เต็มเลยคนเนาะทุกคน อยู่นี่ก็สิมีตู้ เอ ที เอ็ม ของของธนาคาร แอล ดี บี เนาะมาเปิดแล้วเนาะเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากมาเซเว่นก็มาได้ทุกคน เส้นทางไปสนามบินวัดไตเนาะข้างๆกับทางเขาซังเจียงทุกคน คนเต็มเลยมัน